สวัสดีครับ สวัสดีพ่อๆ แม่ๆ FC อีหล่าน้อยครับผม FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง สุผู้สุคนเด้อครับผม ผมนพภูผาครับผม รายงานตัวครับผม อันดับแรกต้องขอแสดงความเสียใจกับแม่นกน้อยเนาะครับเนาะ จาก YouTube ช่องน้อยๆ เนาะ ไฟไหม้โรงเก็บรถเพิ่น โอ้ย มันฮ้อนแฮงพี่น้อง อาจจะเสียหลายอยู่ดอกเบิ่งทรง ตามภาพเลยครับ ช่วงนี้อากาศแฮง อากาศร้อนจัดพี่น้องเอ้ย ต้องดูแลสุขภาพ ดูแลบ้านเรือนกัน เป็นหยังที่ฮ้อนกันทั่วประเทศ <coughs> ตอนนี้ผมก็นั่งอยู่หน้าบ้านครับ อยู่ระยอง เพิ่นฮ้อนคือกันพี่น้อง ขออนุญาตใส่เสื้อกล้าม อากาศมันสิได้ถ่ายเท เป็นบ้านเช่าครับ เป็นบ้านเช่า <coughs> ขอให้คุณพระคุณเจ้าปกปักรักษาเด้อ แม่นกน้อย อุไรพร จากเสียงอีสานพี่น้อง เสียงอีสาน <coughs> เพิ่นก็ลุยงานมาน่าดูคือกันนะ สู้งานมา แต่ว่างานเพิ่นก็บ่เท่าใด เห็นว่าสิปิดวงบ่ คือจั่งใด ก็สู้ๆ นะครับ สู้ๆ ให้กำลังใจครับผม ให้กำลังใจตลอดเวลาครับ จั่งใดก็สู้ๆ ต่อไป <coughs> ส่งเสริมวัฒนธรรมภาคอีสาน การแสดง ศิลปินอีกหลายร้อยชีวิต สร้างฝัน สร้างงาน สร้างเงิน สู้เท่าที่เฮาสิสู้ได้เนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ทุกคนทุกที่ทุกหนทุกตำบลทุกแห่งก็สิมีปัญหาคือกันหมด แต่ทุกอย่างก็มีการ ต้องมีทางออก ต้องมีทางแก้ไข <coughs> แต่ก็สิเบิ่งสิใช้เงินหลายหรอก ตรง <coughs> <coughs> ขอโทษครับ ไหม้แฮง ไหม้แฮงหลาย สิ่งปลูกสร้างก็แฮ่งถืกแดดแฮ่งดี เป็นเชื้อไฟบักอย่างดีเลยพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ให้กำลังใจเพิ่นครับ ให้กำลังใจอยู่ตลอดเวลาจากยูทูบเบอร์ตัวน้อยๆ ช่องน้อยๆ นะครับเนาะ อย่างน้อยก็มีผู้หนึ่งให้กำลังใจกันไป ก็ติดตามอยู่ห่างๆ บ่ได้เข้าไปวุ่นวายอิหยังนำเพิ่นดอก เมื่อคืนเป็นจั่งใดพี่น้อง เมื่อคืน ตลาดดีๆ โรจนะ อยุธยา โอ้ สุดยอด สุดยอดมาก คอนเสิร์ตอีหล่าน้อย เจ้านางน้อย คนหลายแฮง คนหลายคัก สุดยอดเลย เพราะว่าโรจนะนี่มันสิเป็นเมืองอุตสาหกรรมนำ เป็นพื้นที่อุตสาหกรรมของหนุ่มสาวจากต่างจังหวัด บ่ว่าสิเป็นทุกๆ ภาค ภาคใต้ ภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง อยู่นั่นหมด รวมกันอยู่นั่นหมดพี่น้อง มันก็เป็นช่วงวันอาทิตย์พอดีเนาะ <coughs> เป็นช่วงวันอาทิตย์พอดีก็ได้มีโอกาสพักผ่อนพอดี เป็นมื้อไหลพอดี เป็นมื้อไหลกันก็ซัดกัน โอ้ย อาญะพี่น้องเอ้ย ผู้หนุ่มผู้สาวมีแต่ผู้งามๆ มีแต่ผู้หล่อๆ <coughs> เมื่อคืนก็เบิ่งอยู่ครับ เขาไลฟ์สดเมื่อคืนก็เบิ่ง ทีแรกก็ว่าสิลงคลิปเพิ่นก็ โอ้ บ่ ย้านเพิ่นว่าเพิ่นหยังก็เลยรอเว้าข่าวเว้านัวหัวม่วนเอาเนาะพี่น้อง ตามประสา <coughs> เจ้านางน้อย ตั้งแต่เข้าไปหน้างานก็ FC ก็เต็มอาญะ นั่งเก็บเห็ดคือเก่าพี่น้องเอ้ย นั่งเก็บเห็ดจนเลิก ช่วงคอนเสิร์ตเนี่ย โอ้ มาลัยเนี่ยเป็นแสนมั้งผมว่าน่ะ มาลัยนี่จะว่าจักพวง สามสี่ห้าพวง มีแต่พวงใหญ่ๆ เป็นแสนครับ บ่ต้องห่วง เจ้านางน้อยเขาสุดยอดอยู่แล้ว ยืนหนึ่งครับพี่น้อง ยืนหนึ่งคือเก่า บ่มีปัญหา คนเก่ง วางตัว <coughs> ได้ดี บ่เคย บ่เคยมีการแสดงออกแบบว่า กิริยาท่าทางแบบบ่ดีเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> เจ้านางน้อยเป็นคน เป็นซุปตาร์ที่ติดดิน ง่ายๆ FC เข้าหาได้ตลอดเวลา จับมือ บายมือ โชคมือหมาน เห็นแล้วก็ โอ้ ตาฮักตาแพง <coughs> ขอให้อยู่แบบนี้แหละครับ ไปโดนๆ คู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปเรื่อยๆ เนาะครับเนาะ มีความสุข พ่อเพิ่นผู้ก่อ พ่อเพิ่นพาสร้าง บอสโจ โจ ยมนินทร์ สุดหล่อแห่งวงการสาวน้อยเพชรบ้านแพง สุดยอดอยู่แล้วครับ <coughs> แล้วก็ <coughs> ร่วมยินดีวาระครบรอบ 1 ปี ในการตั้งแต่ลงเสาเอกของบ้านเจ้านางน้อย จนมาถึงวันที่ 20 ที่ผ่านมานะครับเนาะ ครบรอบวาระ 1 ปีเพิ่น เป็นหยังที่เบิ่งแล้วก็ โอ้ มีความสุขคือกัน ตั้งแต่เริ่มลงเสาจนเดี๋ยวนี้เป็นรูปเป็นร่างพร้อมที่สิเข้าอยู่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย อีกบ่โดนดอก เดี๋ยวศรีสะเกษสร้างบ้านเพิ่นก็เสร็จเรียบร้อย ช่วงนี้ก็ทีมงานหลังบ้านก็เฝ้าดูแล เตรียมเฟอร์นิจงเฟอร์นิเจอร์เข้าอลังการ เฮาก็ได้แค่เห็นได้แค่เบิ่งแค่นั้นก็โอเคแล้ว แค่นั้นก็มีความสุขแล้วพี่น้อง บ่มีหยัง เป็นหยังที่สมบูรณ์แบบ การเดินทางอีกโดนอีกยาวไกล บ่ต้องห่วง เจ้านางน้อยเพิ่นก็สิสร้างผลงานต่อไปเรื่อยๆ นะครับเนาะ ยืนหนึ่งคือเก่าครับ บ่มีปัญหา บ่ได้ไปแซะ บ่ได้ไปอิหยังกับไผทั้งสิ้น อันใดที่มันบ่ดีก็ตัดมันออกไป แล้วแต่ เฮาก็อยู่ของเฮาแบบนี้ ชื่นชมองค์กร ชื่นชมสาวน้อย ชื่นชมเจ้านางน้อย อีหล่าอุ๋งอิ๋งไปตลอดเวลาครับผม สำหรับมื้อนี้อยู่ที่บางปะกงเนาะครับเนาะ ป่านนี้บ่แม่นซัดกันสร้างตั้งเวทีกันกลางแดด สู้ๆ เด้อครับ ทีมงานพี่เอ็ดดี้ <coughs> เอ็ดดี้บ่หลับบ่นอน ทีมงานจอมสตรอง แข็งแรงมาก แข็งแรงมาก สุดยอดครับ <coughs> ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับผม ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ